มาค่ะ ถึงเวลาฤกษ์งามยามดีหลังจากที่ดองคลิปไว้หลายมื้อ คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติผาแต้มกันจ้า ก่อนสิฮอดอุทยานแห่งชาติผาแต้ม เฮาก็สิแวะเที่ยวแก่งปะนะก่อนค่ะ เส้นทางก่อนสิฮอดผาแต้มมีที่เที่ยวให้เฮาได้แวะเที่ยวหลายหม่องเลยค่ะ ค่าเข้าอุทยานแห่งชาติแก่งปะนะก็บ่แพงค่ะ ผู้ใหญ่คนละ 20 บาท ค่ารถยนต์เข้าคันละ 30 บาทค่ะ ช่วงที่ชมมาฮอดอากาศกำลังดีค่ะ บ่มีแดด ย่างกินลมชมวิวฟังเสียงน้ำสูดอากาศดีๆ ให้เต็มปอดเลยค่ะ ตรงอุทยานก็สิมีลำธารน้ำไหล สามารถลงไปเล่นได้ค่ะ น้ำบ่เลิก สายแคมปิ้งอย่างเรามากเลยค่ะ ย่างไปย่างมาได้บ่พอคาวฝนกะทื่นลงมาค่ะ ทริปนี้เราอดเล่นน้ำแต่มานั่งหลบฝนแทน บุญยังซ้ำกรรมยังซัดบ่ทันพอค่ะ จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยซ้ำซ้อน ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ค่ะ พี่ๆ เจ้าหน้าที่อุทยานเพิ่นซอยเปลี่ยนล้อให้ ฝนหยุดตกแล้วเราก็ออกไปสำรวจพื้นที่กันจ้า ตรงนี้ล่ะค่ะที่เพิ่นเอิ้นว่าแก่งปะนะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลากค่ะ น้ำก็สิหลายแหน่ เฮ็ดให้เฮาแนมบ่เห็นพวกโขดหินแก่งต่างๆ ที่อยู่กลางน้ำ ต้องมายามหน้าแล้งน้ำน้อยค่ะ จั่งสิเห็นแก่งงาม หลังจากซ่อมรถเสร็จเราก็ไปกันต่อเลยจ้า สถานีต่อไปอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ที่นี่ค่าเข้าก็ไม่แพงค่ะ ผู้ใหญ่คนละ 40 รถคันละ 30 บาท เข้ามาในอุทยานก่อนสิฮอดผาแต้ม เฮาก็สิมาพบกับเสาเฉลียงค่ะ ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าเกิดจากฝีมือของธรรมชาติล้วนๆ ค่ะ เกิดจากการกัดเซาะของน้ำของลมมาประมาณ 100 กว่าล้านปี ก็เลยได้เป็นรูปทรงตั้งโจโกอยู่คือเห็ดเผิ้งทาม เห็ดเผิ้งทามก็คือเห็ดตับเต่านั่นเองค่ะ ย่างถัดจากเสาเฉลียงขึ้นไปบ่ไกลประมาณ 150 เมตร เฮาก็สิไปพ้อกับลานหินแตกค่ะ ใผที่จะย่างขึ้นไปแนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบเด้อค่ะ สิได้ย่างสะดวกสบาย เพราะว่าทางขึ้นค่อนข้างชันนิดนึงจ้า ย่างขึ้นมาเฮาก็สิมาพ้อกับลานหินแตกตรงนี้ล่ะค่ะ ตรงที่หินแยกออกเป็นสองฝั่ง เพิ่นเอิ้นว่าลานหินแตก เกิดจากการยกตัวของแผ่นเปลือกโลก ทำให้ชั้นหินโก่งงอและเกิดรอยแตก ความยาวของรอยแตกก็สิประมาณ 66 เมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 0.5 เมตร ย่างถัดมาก็สิเป็นหน้าผาจุดชมวิวค่ะ บรรยากาศมองด้วยตาเปล่านี่งามกว่าในกล้องค่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ เฮ็ดให้เฮาแนมไปเห็นฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเฮาค่ะ นั่นก็คือ สปป.ลาว นั่นเอง โดยที่มีเส้นกั้นเขตแดนก็คือแม่น้ำโขงค่ะ ชมวิวตรงลานหินแตกจนอิ่มอกอิ่มใจแล้ว สถานีต่อไปเฮาก็สิไปผาแต้มค่ะ ขับรถถัดจากเสาเฉลียงเข้ามาบ่ไกล เฮาก็สิมาฮอดละค่ะ ผาแต้ม ตะวันตกก่อนใครในสยาม นักท่องเที่ยวที่มาส่วนมากก็สิมาถ่ายรูปเช็คอินอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ ตรงผาแต้มนี่สิเป็นลานหินกว้างๆ ค่ะ ซึ่งเพิ่นเปิดอุทยานให้คนสามารถเข้าไปกางเต็นท์แคมปิ้งได้ค่ะ ลงชมวิวรับลมหนาวดูดาวตก บ่ต้องห่วงว่าพื้นที่สิบ่พอค่ะ เพราะว่าลานตรงนี้กว้างแฮงค่ะ สำหรับจอดรถเพิ่นก็หลาย ศูนย์บริการเพิ่นก็ดีค่ะ มีครบวงจร ลานจอดรถอาจสิขลุกขลักนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นธรรมชาติโดยบ่มีการดัดแปลง นี่ก็เป็นมุมยอดฮิตของผาแต้มค่ะ ที่ทุกคนมาแล้วต้องมาถ่ายรูปเช็คอิน บรรยากาศจริงนี่คือฟินสุดๆ เลยค่ะ
จุดนี้เป็นหม่องเบิ่งวิวเบิ่งธรรมชาติ เฮามองเห็นจากมุมสูงคือแบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ด้านล่างของหน้าผาก็สิเป็นท่งไฮ่ท่งนาแล้วก็บ้านเรือนค่ะ ฝั่งตรงข้ามที่กั้นด้วยแม่น้ำโขงก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเฮาค่ะ สปป.ลาว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่เอิ้นว่าสุดเขตประเทศไทย ไผที่มานำลูกเล็กเด็กน้อยก็ระวังแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าหน้าผาสูงแฮง จุดต่อไปจะพาไปชมไฮไลท์ของที่นี่กันค่ะ เป็นหยังคือว่าไฮไลท์วะติ หม่องนี้ละหม่องที่สิพาไปเบิ่งคือจุดกำเนิดที่เขาเอิ้นว่าผาแต้ม ข้อควรระวังของที่นี่ เด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุหรือคนที่มีปัญหาไขข้อไม่ควรลงไปนะคะ เป็นหยังจั่งบ่ควรลงไปวะติ ทางมันชัน มันมื่น มันอันตราย แล้วก็ย่างไกลนำค่ะ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ไหวก็อย่าไปให้เป็นภาระคนอื่นจ้า ลำพังตัวเจ้าของย่างผู้เดียวก็ยังเมื่อยแล้ว คันให้มาแบกหมู่นำนี่คือสิเบิดแฮงเลยค่ะ ย่างลงมาบ่ไกล แต่ละจุดเพิ่นก็สิมีป้ายเขียนบอกค่ะ อย่างตรงนี้เพิ่นก็สิเขียนไว้ว่า ห้ามนำไม้ค้ำหิน จั่งบ่ให้ค้ำว่าติ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้บ่สวยงามหั้นนะค่ะ ถัดมาบ่ไกลค่ะ เพิ่นก็สิเขียนบอกไว้ว่าอีก 200 เมตรถึงภาพเขียนสีกลุ่มที่ 1 ถัดมาก็สิเป็นลายเซ็นของสมเด็จพระเทพค่ะ เพิ่นพระราชทานให้เอามาติดไว้ตรงนี้ แต่ละจุดเพิ่นก็สิมีป้ายอธิบายค่ะ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือเป็นรอยต่อของหมวดหินภูพาน และก็หมวดหินเสาขัว สิแยกให้เห็นเป็นสองสีชัดเจนเลยค่ะ ผู้ใดมือบอนบ่อยู่ซื่อๆ ก็เบิ่งไว้เด้อค่ะ ป้ายเพิ่นมีบอกอยู่ว่าห้ามขีดเขียนผนังถ้ำ และแล้วเราก็มาถึงภาพเขียนสีกลุ่มที่ 1 กันค่ะ ตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่าผาขามค่ะ จะเป็นรูปเขียนปลาตัวน้อยตัวใหญ่สี่ตัวค่ะ ภาพเขียนตรงนี้ถ้าเฮาบ่สังเกตก็สิเห็นบ่ชัดค่ะ เพราะว่ามันสึกกร่อนไปตามกาลเวลา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งภาพเขียนจุดที่ 2 กันค่ะ เฮาก็สิย่างเลาะไปเรื่อยค่ะ กินลมชมวิวเบิ่งบรรยากาศไปนำ เมื่อยก็เซามีแฮงซะก่อน ละจั่งย่างต่อค่ะ ข้างทางย่างของเฮาบ่มีที่กั้น ผู้ใดมาย่างก็ย่างด้วยความระมัดระวังแหน่เด้อค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างสิชันนิดนึง แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ จุดไฮไลท์ของที่นี่ ต้นกำเนิดของคำว่าผาแต้มค่ะ คำว่าแต้มก็คือการเอาสีมาทาเอาสีเอาแนวมาป้ายมาทา ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าแต้มค่ะ ภาพที่เห็นก็สิเป็นภาพช้าง ปลาบึก ปลากระเบนน้ำจืด รอยฝ่ามือ เต่า แล้วก็เครื่องมือจับปลาที่คนอีสานเอิ้นว่าตุ้งค่ะ ภาพเขียนสีนี้มีมายาวนานแล้วค่ะ ประมาณ 4,000 กว่าปี สื่อให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ และก็อารยธรรมของคนลุ่มแม่น้ำโขงสมัยก่อนค่ะ
มื้อนี้เฮาก็สิย่างฮอดแค่จุดที่ 2 แล้วก็สิกลับทางเก่าค่ะ ถ้าเฮาย่างต่อขึ้นไปอีก มันก็สิไปทะลุอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งใช้เวลาดนค่ะ
ไผที่ย่างลงไปเบิ่งผาแต้มบ่ไหว เพิ่นก็สิมีห้องจัดนิทรรศการให้เบิ่งค่ะ เข้ามาเบิ่งมาศึกษาข้างในได้ มีภาพเขียนสี มีประวัติของแต่ละหม่องแต่ละจุดให้เฮาได้เบิ่งได้อ่าน
แล้วก็มีภาพแนะนำจุดท่องเที่ยวใกล้เคียงให้นำค่ะ ทริปนี้ยังบ่จบแค่นี้ค่ะ อุบลบ่อึดหม่องเที่ยว ไว้คลิปหน้า Chomสิลงให้เบิ่งค่ะว่าไปหม่องใดต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะ